สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ 27 กันยายน 2567 วันศุกร์บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลุงอ้วนกัน ลงมือลงเวียนเด้ขอโทษขออภัยเด้อก็จำผิดก็ได้ เกี่ยวขอครับพี่น้องมื้อนี้ พี่ละ พิกัดกับอยู่บ้านห้วยคู่หมู่14ตำบลนาหนังโพธิ์พิสัยหนองคายพี่ละพี่น้อง วันนี้ลุงอ้วนเกี่ยวเขามื้อนี้ เกี่ยวเขาดอ พอดีฟ้าฝนเปิดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนขาดเม็ดแดดแต่สองมื้อนี่ละ ก็เลยเอื้อนรถเพิ่นมาเกี่ยวเขาให้ เขาดอครับเขาดอพี่น้องเอ้ยบ่หลายดอกประมาณ4-5-6 ไร่นี่ละ เขาเหลือนกเหลือหนูพี่น้องเอ้ย หมูนกแตกวื้อวื้ออยู่หาปานกินไปสนุก เลี้ยงปากนกปากหนูพอละ เปิดกินแน่เขากินน้ำ เกี่ยวก็ได้ งัวได้เลี้ยมหญ้าเลี้ยมเปี้ยงพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ใครเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียไพ่ เสียไพ่เคยใส่บริการมาทุกปี คือกลายเป็นอะไรละ600 บาทพี่น้อง เกี่ยวเขา มีอะไรจักบาทบ่ได้บ่จากเพิ่นให้ดิ อันอยู่เอิ้นเพิ่นก็มาโลด ราคาเขาก็ บ้านลุงอ้วนขายข้าวสด8 บาท มาได้ถามสางอยู่บ้านพี่น้องของเพิ่นรับซื้อ เอาเปลือก แต่ว่า ในตำบลเดียวกันล่ะคนละหมู่บ้านนี่ สางอื่นมันซื้อ9 บาทอยู่ ราคา9 บาทหรอวะ กันตากแห้ง12 บาทหรือ13 บาทนี่แหละพี่น้องข้าวแห้ง GC70G แต่ก่อนเป็นรถ ส่งกระสอบพี่น้อง รถส่งกระสอบ เพิ่นมาดัดแปลง ให้สร้างเพิ่นมาเอาใส่อุ้มให้ เพิ่นว่ายก ยากลำบากลำยกสอบว่าซั่น เจ้าเกี่ยวมันนำบ่ โอ้น้ำป่าเจ้าถามเรามาเกี่ยวอันซุ่ม
อ๋อมันมา
มันแจมเขาออกเลยนะโยนเข้ามาเลย
อ๋อ
ปีกายมันอันใส่เขาอันนี้นะโยนมันได้ เม็ดมันโลนเหมือนมันเกิดพุ่นน่ะ
น่ะ
เออ
โอ้บ่แรง
เดี๋ยวรถมัน อันนี้เขาใหญ่ เขาก็ขอเตี้ย เต็มอุ้มนี่ก็จะประมาณ บ่ถึง พันหรอกครับพี่น้องประมาณ900 800 900กิโลนะ หมายด้วยหนึ่งว่าทุกมือได้ขายข้าวสดได้พี่น้องเอ้ยมีคนรับซื้อข้าวสดได้แล้ว อะไรยากน้ำปากน้ำตากปานไหน แต่ตากก็ ลำบากยากน้ำฟ้าฝนมากก็สิ ยากกู้ยากเก็บอีก งานแรกของการเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวดอ งานแรกของปี นี่ก็สิไปจำหน่ายเราดอกตัวดอกลูกอ้วนก็ได้ ก็เก็บไปดอก เป็นไงเนาะพี่น้องเขตอื่น <laughs> เอาน้ำตามปลาให้ที่ไปเรียกผลดี เงินหมื่นเงินอันดิจิตอลกิตันได้ไปเนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ้านลุงอ้วนได้หลายอยู่เด้ กลุ่มเปราะบางในหมู่บ้าน กลุ่มเปราะบางคนพิการ เจ้าได้มาใส่แล้ว ผู้บัดอยู่ในกลุ่มใดบุนี่ฮู้จักกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะหนาบุ <laughs> ว่าหนึ่งหูอยู่ ก็ได้น้ำมูบ่ แล้วพร้อมเทก็ผูกน้ำมูไว้ดอกว่า ไปอาด บ่ไปเอาจะคัดมาเนี่ย ฮะ เอาจะคัด นี่บ่ปากควัน ฮะ นี่บ่ ลอยไปแล้วหนึ่งไฮแล้ว โอ้ยถ่วมกระจกย้อนเดียวเว้ย เอาให้เดียวถ่วมกระจกย้อนเดียวเว้ย ข้าฝนส่งให้ปีนี้ใครอยู่พี่น้องเอ้ยเขาก็ได้ ต้องเป็นหมากอยู่ ให้ที่สอง ไปลุงอ้วนจะขึ้นเปียวรถมา ใส่เขากันพี่น้องไอ้บ้าน โอ้หมูงัว สิได้กินยาเอาอันกินหญ้ากินเฟี้ยงละ เฟี้ยงไหม บรรยากาศ ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ ลงไห้ลงหน้าละบานเกี่ยวเขาละ ฝน เศร้าตก ปลายฝนต้นหนาว พี่น้องเศร้าไห้เศร้าหน้าก็กำลังลง เกี่ยวขดอละบานนี่ เอาคลิปนี้ไว้สำนิทสักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ง่วนไปหาใส่รถมา ตรงเขาล่องเขากัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ